ญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ จะได้ทำบุญในการจัดเตรียมอาหารในโครงการ ปันน้ำใจ อาหารแลกยิ้ม ก็คือทำอาหาร แล้วก็นำไปแจกจ่ายนะโดยเราจะขอแลกกับรอยยิ้มก็คือ แลกกับความสุขที่ผู้รับจะได้ ซึ่งวันนี้นะนี่ก็เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศในการจัดเตรียมกันอยู่นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ก็คอยเตรียมกันอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูว่าด้านในนั้นเขาทำอะไรไปบ้างเอามานะอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นข้าวนะด้านนี้ก็ในก็เป็นข้าวด้านนี้โอ้นี่ก็ อ่านี่ก็เป็นข้าวข้าวสุกนะซึ่งใส่เรียบร้อยแล้ว นะนี่เป็นเป็นข้าวสุกเป็น อ่าข้าวหอมมะลิอย่างดีเนี่ยตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอ่าอันนี้อันนี้ครบยังเนี่ย ครบแล้วนะอ่าครบแล้วนะครับอันนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกับ นะอันนี้ก็จะเป็นกับวันนี้เป็น อ่ากับสองอย่างก็คือเป็นคั่วกลิ้งอ่าปลาสับกับ ต้มกระดูกหมูอ่อนใส่หน่อไม้นะอันนี้ก็เป็นชุดหนึ่งที่ทำมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่าเราไปดูกันอ่า นี่ก็กำลังอ่าจัดเตรียม วันนี้ก็มานี่กัน นี่ก็ อ่า อันนี้ก็เป็นกำลังผัดนะนี่ก็เป็นปลาสับ ก็กำลัง จัดทำกันอยู่นะ สู้ นี่นะนี่ก็เป็น คั่วกลิ้งกำลังทำนะอ่าเดี๋ยวนะตอนนี้ก็ อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ <coughs> โอ้ยนั่นเอาไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นดิ
อ่า
อาจารย์เนี่ย
คนไวเรา
อาจารย์อาจารย์ไปนู้นหน่อย
เราคน
อ่า นี่ก็เป็นอ่า ขั้นตอนการใส่นะก็จะเป็นการใส่บรรจุ บรรจุคั่วกลิ้งนะตอนนี้ก็ผัดเสร็จแล้วเป็นกระทะที่สองนะก็กำลังใส่กันอยู่นะเจ้าที่ก็ จิตอาสาของเราก็ช่วยช่วยกันนะกำลังตักใส่กันตักบ้างรัดบ้างอ่า เดี๋ยวไปดูทางนู้น อ่าด้านนี้ก็จะเป็นต้มนะเขาเรียกว่า
ต้มจืดหน่อไม้
ต้มอะไรนะ
ต้มจืดหน่อไม้ไผ่ตรง
อ่าต้มจืดดอกไม้ไผ่ตรงโอ้ถุงใหญ่มากนะ
ห้าสิบบาท
กระดูกหมูนะอ่ากระดูกหมูเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เออกระดูกหมูนะ นี่ตอนนี้ก็กำลังบรรจุกันอยู่อ่านี่ก็ตักกันอยู่นะโหหม้อใหญ่เลย นะหม้อใหญ่เลย นะด้านนี้ก็เสร็จแล้วไปบ้างนะตอนนี้ก็ช่วยกัน อ่าตักกันอยู่บรรจุกันอยู่ นะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็แจก อ่านี่ก็ อ่าบรรยากาศให้ดูบรรยากาศของการดำเนินงานทั่วๆไปนะก็ทำหลายๆส่วนช่วยๆกันนะอันนี้ก็อีกอันหนึ่งอันนี้ตรงนี้ อ่าวันนี้ก็จะเป็นขนมวันนี้ วันนี้เราไม่ทำขนมสดนะเรามีขนมแห้งนะวันนี้ก็คือขนมปังกระเทียมโอ้ยโอ้ยโอ้ย นะ เป็นขนมปังกระเทียมนะกรอบนะก็ แจกทั้งหมดนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบอันนะเดี๋ยวก็จะแจกนะ นี่ก็ดูบรรยากาศ นี่ก็กำลังทำกันอยู่นะกำลังทำกันอยู่อย่างข้าวคอมเมนต์ ก็ทุกคนก็ช่วยกันนะช่วยช่วยกันเพื่อที่จะนำเอาไปแจกจ่ายให้กับ ชนประชาชนทั่วๆไปที่จะมารับ นะก็ เราคาดการณ์ว่าน่าจะได้ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบชุดด้วยกันนะเดี๋ยวก็เย็นนี้ก็จะนำไปแจกนะก็ ทำนะ
ขนาดไม่คิดเลยขนาดถนอมสุขภาพเลยขนาดไม่คิดเลยขนาด หลัง เออคืนที่หลัง
ทานบารมียิ้มด้วย ทานบารมี
ลงไปเลยไปไกล
ทานะปรมัตถบารมี